ตามีของดี เอารอบนี้ตามีของดีเร็ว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 
อันนี้รูปหล่อหลวงปู่เจียม
โอ้
เอา
ตา โอ้
ประจำการในรถ
ตาไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
ตัวนี้เสือเพ่นหลวงปู่วง
โอ้
อันนี้เจ้าคุณหลวงปู่เจียมศรีสะเกษ เรียนหลวงปู่เจียมศรีสะเกษนะอ่านเบิ่งออกจากราชการที่เขา ออกจากวัง อันนี้เจ้าคุณหลวงปู่เจียมนี่สู้รบโดยเฉพาะ
ครับ
เวลาบ้านเวลาประเทศชาติเกิดอุบัติเหตุ
อืม
สู้รบ แต่ว่ารักษาแผ่นดินประเทศไทยคุณอันนี้สู้รบ
ครับ
สร้างสู้รบโดยเฉพาะ
อืม ตาเป็นนักรบเนาะตาเป็นนักมวย
คุณลุง เออต่อยมวยมาอยู่
จะเป็นตาหรือเป็นลุงเป็นพี่
เรียก
จะเป็นอะไร
ได้ไหม
จะเรียกถูก
หกสิบห้า
เรียกนี้
เรียกพี่ได้ไหม
เขามีแต่ห้องพี่
เฮ้
ถ้าห้องคุณลุงนั้นมันเท่าหัว
โอ้
ผมก็จะพิดใจฉันว่าห้องพี่เลยโว้
เอาเอาอีกรอบพี่หนูมาไม่ทัน อันนี้อีกรอบนึงนะคะ
อันนี้
ที่คอนะคะ
มันสร้างสู้รบโดยเฉพาะในประเทศ
อืม
บาดบาดเกิดวุ่นวายมา ถ้าตำรวจทหารเอาโบอยู่ก็เลยเราก็จำเป็น
อืม
จำเป็นสู้เพื่อชาติ
จะให้เขาเรียกพี่พี่อะไรอ่ะพี่ทอง
พี่ทองดี
พี่พี่ทองดี
พี่เศษชื่อผมชื่อ
พี่สิทธิ์ประสิทธิ์เออประสิทธิ์
เออ นามสกุลทองดี
แต่ก่อน
ประสิทธิ์ทองดี
เออนามสกุล
ผมมาคำทางหลวงไล่ขึ้นทางพ่อก็เป็นทองดีสิ
เอออะไรขึ้นทางพ่อ
หลวงมาคำไม่ยอม
ผมประคำนี้ต้องอยู่บุรีรัมย์นะนี่
เอา ประสิทธิ์ผมประคำ
เป็นคนบุรีรัมย์มาก่อนเหรอ
มันสกุลผมประคำกับแสนพวานมัน
ที่แขวนอยู่ที่คอนี่ทำเพื่อนักรบเหรอ
อันอันนี้เอาไว้สู้ บัดเกิดประเทศชาติวุ่นวายทหารเอาบุอยู่ก็ก็เลย
ทุกวันนี้คุณตายังต่อยมวยอยู่ไหมครับ
เอาปีนี้จะต่อยงานแข่งเรือในสิบเอ็ดนี่ผมซ้อมก็สอบนี่มัดขัวไม่ไปแต่ก่อนอาวุธเตะซ้ายที่มัดขัว บ้านนี้มัดขัวมันไม่ไปปีนี้น่ะ
พ่อพ่อ
ผมมีนักมวยเชฟ
เสื้อเพชร
พ่อต้องซกมาทางนี้พ่อดูนี่พ่อซกมาทาง
ต่อยไม่ได้มัดขัวไม่ไป
ผมอยากให้ลองกับ
โอ้ยไม่ไหวอันนี้พ่อยอมแพ้แล้วครับยอมแพ้นี่นี่ก็ได้นี่นี่นี่
กระสอบน้อยอยู่ที่กระสอบน้อยมาทางกระสอบน้านี่มาดิ
ครับอันนี้ของประจำตัวที่ผมเดินจากรถจากอะไร
อ่าพูดนั่นก็ได้ครับพูดนั่นก็ได้
คุณตาบ้านอยู่ที่ไหนนะครับ
หลังเฮือนนายกพิสุรุต มีมีสวนเงาะบ้านผมมีสวนเงาะสวนอะไรเยอะ
อยู่สกลนคร
เอาเทวีประไทยผมอยู่เพราะว่า
วิสรุตไหน
เอาพิสุรุตตำบลขมิ้นนะมันอยู่อยู่หน้าบ้านผม เออผมอยู่หลังเฮือนนายกผมอยู่บ้านพานนายกพิสุรุตอยู่บ้านพาน
มาจากหลังบ้านนายกเลยนะเนี่ย
เออ นายกอยู่หน้าผมดินต่อกันผมอยู่ข้างหลัง
ครับผม
นั่นแหละ
ทำสวนทำสวนลำไย
เอามันมี
นายกเทศบาลเหรอ
มีเงาะอยู่สวนด้วย
ก็ของเยอะ นายกพิสุรุตนะลูกลูกลูกศิษย์ของผม ผมเป็นอาจารย์นายก อาจารย์นายกพิศรุตนะผมเป็นอาจารย์ล่ะ
นายกตู่
นายกพิศรุตแก้วไผ่
แก้วฝ่าย
เออพิศนุแก้วไผ่เป็นนายกอะไร
จักนายกอย่าง
นายกตำบลขมิ้นนายกดีเด่น
ตำบลอ๋อนายก
รับโลปีนึงสามสี่ครั้ง
อบตโอเค
นายกเทศมนตรีตำบลเทศบาลตำบล
ตำบลขมิ้นน่ะ
เออ
ผมเป็นอาจารย์เขา
สรุปเป็นอาจารย์นายก
อาจารย์
เราเป็นนาย
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นะผม
สรุปพ่อเป็น
นายกก็ตามเนี่ยตอนแรกมาอาจารย์เดินฮอตไหนแหละผมเจอผมนะนายก
พ่อพ่อยังไม่หยุดง่ายนะ
รับบางก็กินน้ำกันรับบางเขาก็กินกับนายกทุกวัน
ครบทุกคนก่อนพ่อ
จู่โจมครับ
เฮียเฮียเฮีย
จู่โจมผมก็ต่อยอยู่นี่ผมไม่ต่อย แต่ว่ามัดขัวไม่ไปค่ะแต่ก่อนอาวุธออกซ้ายที่มัดขัว
เอาไหมเอาไหม
บาดนี้มัดขัวไม่ไป
หนึ่งสองสามมัดขวามัดขวาหนึ่งสองสาม
เออเดี๋ยวผมเปิดกล้องให้
ลูกพระทางป้า
โอ้ท่าทางปลาอีก
บัดบัดแก้เศร้าแก้เข้าแก้อะไรไม่ตกเราก็ถอดผ้าฟันเลย
เออ
ปากเครื่องจมูกเครื่องต้องแตกนะผมเลย
พี่เอาเรียกพี่นะเพื่อนให้เรียกพี่
คนเก่งครับ
พี่คะ
อาถรรพ์แก้อาถรรพ์แต่ว่าต่อยมวยนี่มันเจ็บอยู่แล้วอย่าไปเชื่อพี่เลี้ยงผูกนวม
พี่
ถ้าสิ่งไม่เจ็บเราเอียงเอาถ้าพี่เลี้ยงผูกนวมมีแต่เดินศักดิ์สิทธิ์เดินมวย
เราเราโยก
ขึ้นมาต่อยเลย
พี่ประสิทธิ์
มันใส่หัวแล้ว
พี่ประสิทธิ์คะพี่ประสิทธิ์ขอคนนี้ให้หนูสักสองสามตุ๊บหน่อย
มาจากบ้านพานตำบลขมิ้น
แล้วพ่อเป็น
ไม่เอา
พ่อเป็น
นักมวยด้วย
แล้วคุณตาจะไปไหนต่อ
อ่าก็มาดูนะก็กลับ
นายกนายก
ไปไปที่อื่นก็ครับ เปิดเบิ่งทีวีก็เห็นพญานาคผมชอบอันนี้สายเทพ
สายเทพนับนับถืออยู่แล้วใช่ไหม
เอาผมนับถืออยู่ในบ้านผมก็มีหลวงพ่อพระไสย
มาแล้วรู้สึกยังไงตอนนี้มาแล้วรู้สึกดีไหม
รู้สึกดี
กราบไหว้แล้วเข้ามาเป็นไงมั่งรู้สึก
เข้ามาก็หัวใจก็ปวดโป่งสิ หัวใจผมมันงุนในงัดถ้าอยู่บ้านไม่เห็นนักอันนี้มันผมเขา มันงัดอยู่ทุกวันสามวันแล้ว
บ่เป็นนั้นอยู่
วันนี้วันนี้ช่วงละ
วันนี้ต้องมาให้ได้ใช่ไหม
ส่งรูปส่งวาบเลย
มาหาปู่แล้วสว่างเลยวะ
ไปบังศพบงอะไรเขาคุยพญานาคบ้านลุงพลบ้านกกอกมันอยู่ที่ไหนไปเปิดเบิ่งแผนที่ก่อนไหนมันบอกไก่ตัวนี่
ก็เลยมาเลย
ต้องมาตรงนี้ เพราะว่าเราทำงานหน่วยกรมศิลป์เราต้องรู้ว่าแผนที่มันซี่มาตรงนี้ก็เลยก็เลยทหารพรานจ้าวัด ทหารพรานทหารจะออก
มาเห็นมาเห็นแล้วตาเหรอดวงใจ
โล่งใจสายเทพ
เห็นไหมมาดีอันนี้มาดี
มาดีค่ะ
นับถือ
มาดีเพราะว่านับถือ
เพราะว่าหลวงพ่อพระไสยก็มีเยอะอยู่บ้านผม
ค่ะไปดูให้รอบไหมคะดูรอบไหม
นักวัดสะแก้วอยู่ในบ้านผมหลวงพ่อพระไสยนาคก็อยู่นั้นในบ้านผมอยู่นี่แต่ว่าผมยังมาดูตัวนี้ คนพูดไปผมซบงานบุญเนี่ยผมโอ้ผมยังมาดูความจริง
อืมยังมาดูจริง
ทีวีช่องแปดผมก็เปิดอยู่
ตาตาเอา
เอาช่องแปดช่องแปดเลย
บ้า
สามคนพูดคนหนึ่งพูดคนหนึ่งแปลแล้วมันมันลงช่องอื่นก็
ดูช่องแปดใช่ไหมคะ
บ่แม่นประมาทหรอกมันพูดกักๆไปอันช่องแปดหรือมันสามคน แล้วผมก็เลยซ้อม
อ๋อจ้า
พูดง่ายฟังง่ายสองแปด กดเลขสองกับเลขเจ็ดละหาจนเห็น <laughs> เมียผมห้องใส่คือหาจะสองแปดหัวมันมันพังง่าย
แล้วเมียอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เมียผมเลื่อนผมสองปีนางคำปุ่น
อ๋อ
คำปุ่นสิงทุม
คำปุนเหรอคะ
คำปุ่นสิงทุม
อ๋อคำปุนสิงทุมนะคะ
ว่าสามสี่หมื่นเพิ่นก็ขายส่วนยางเพิ่นสามล้านห้าแสน
โอ้
สามล้าน
เว้ยตัวนี้
รวยบาทนี้
ป้าโอ้ตา
อยากให้ลูกหลานเนี่ย
หักสามวันนี้ขาย
ด้วยกับบาท
สามล้านสามล้านห้าแสนก็ลุกเขาสองแสนก็สามล้านสาม
อืม
อันนี้อันนี้ผมพูดคำตรงได้
อืม
ขายลงสองสามวันนี้
เมื่อนี้ตาที่มาแจก
สิบสี่ไร่
สิบสี่ไร่
หนูสิเลี้ยงน้ำตา
นะคะ
เอาไปเรียกยังไงตาเล่นแก่ตา
เอาเราซกเมื่อยเมื่อยแหมเราซกเมื่อยเมื่อยแหม
ซื้อสักทีไปซื้อ
ไปเราไปเลือกเอาเราเสียวน้ำหยัง
ง่าย
ได้สามล้านสามแสนตัว
ตาไปตาไปพี่เราให้เอิ้นพี่ไหมเราสิไปไปส้มพญานาคต่อ
ผมดูมันผ่านอยู่วันนี้โอ้ยเขามองว่าเสียเสียทำไม
เราสิไปส้มพญานาคต่ออาเสียตัวนี้ เสียสิไปส้มพญานาค เดี๋ยวเราไปเบิ้งแล้วก็สายพญานาคแล้วว่า
เมื่อกี้เมื่อกี้ลองลองให้แกต่อยกับผมดูนะ
โอ้ยแกแข็งแรงไม่เหมือนขนาดจับตัวแกจะจับไม่อยู่ครับวิทยาอยู่ยังไงไม่รู้เลยเมื่อกี้ จับเหมือนไม่อยู่เนาะแกแข็งแรงจริงครับขนาดผมว่าแข็งแรงนะ
ไม่สู้แกเหรอ
ก็จับมือไม่อยู่
หางสวยไหมคะ เห็นหางหรือยัง หางสวยไหมคะ ด้านบน ด้านบนล่ะคะ ด้านบน
สวยงาม
สวยงาม โอ้ บอกได้คำเดียวเลยคือ สวยงามบ่ ขอบคุณนะคะไป
วันนี้เห็นคำจริงนะบ้านนี้
ไปหนูจะเลี้ยงน้ำค่ะ เลี้ยงน้ำหมอหนุ่มค่ะ
งานบุญ
ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันค่ะ
กกอกมาอยู่ตรงไหนเบิ่งเอาแผนที่มาเบิ่ง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ